สวัสดีค่ะ ในวันนี้นะคะดิฉันได้มาสังเกตการณ์นะคะเอ่อเป็นการพัฒนาศักยภาพของคนไทยในเนเธอร์แลนด์ ซึ่งจัดโดยมูลนิธิไทย แล้วก็ศูนย์สุขภาพจิตของคนไทยในต่างประเทศ และก็แน่นอนค่ะ ได้รับการสนับสนุนจากสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงเฮกค่ะ หัวข้อในวันนี้นะคะ เป็นวันแรกที่มีการฝึกอบรม นับว่ามีคนสนใจร่วมมากกว่า สามสิบ คนนะคะ หัวข้อก็คือการกล้าแสดงออกแสดงพูดนะคะการพูดนะคะ และได้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ มีการฝึกอบรมทำให้เรากล้าพูดนะคะ กล้าแสดงออกความคิดเห็นกับคนเนเธอร์แลนด์ค่ะ
ไอเดียของทางมูลนิธิไทยที่นำเสนอนี้ เห็นว่า ชุมชนไทยเป็นชุมชนไทยที่ที่ที่แข็งแกร่งอันหนึ่งชุมชนหนึ่งในเนเธอร์แลนด์แล้วก็ มีบทบาทสำคัญในในตลาดแรงงานแต่ พวกเราขาดความมั่นใจขาดความมั่นใจขาดขาด อะไรกำลังใจหรือแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรสักอย่างที่จะเอาศักยภาพของเราออกมา ฉะนั้นมูลนิธิไทยคิดว่าถ้าหากจัดโครงการนี้ขึ้นมาดึงดึงความโดดเด่นความสามารถของคนไทยสร้างพื้นฐานความมั่นใจว่าเรามีอะไรดีที่จะโชว์เขาได้ ซึ่งนี้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงต่างประเทศที่อยากพัฒนาความเข้มแข็งของชุมชนไทยในต่างแดน คุณสกลวัฒน์นะครับ หัวหน้าฝ่ายกงสุลก็เลยทำโครงการนี้เข้ากระทรวง โดยการอ้างเหตุผลต่างๆสนับสนุนของเงินงบประมาณโครงการนี้นะครับเราใช้เวลาไม่นานนะครับกระทรวงขานรับตอบมาและให้เป็นโครงการระยะยาวเข้าโครงการ เอ เอฟ เอ็ม ไอ พี นะครับเป็นโครงการยุทธศาสตร์เชิงรุกในนโยบายการต่างประเทศแต่มีเงื่อนไขว่าในเฟสแรกคือวันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาแล้วก็ ยี่สิบห้า เมษาให้ประเมินผลงานนี้เข้าไปนะครับแล้วจะเป็นโครงการระยะยาวอาจจะเป็น pilot project ให้ทำทั้งยุโรปนะครับ ซึ่งถ้าทำสำเร็จนะฮะมันก็จะมีเครือข่ายของคนไทยในยุโรปนะครับซึ่งมูลนิธิไทยก็จะเป็นตัวประสานแล้วก็เราจะมีวิทยากรเนี่ยออกไปบรรยายไปทำงานทางด้านนี้นะครับ ผมรู้สึกดีใจที่มีคนสนใจขานรับโครงการนี้เป็นจำนวนมากนะครับทราบว่าสกรีนจะรับเพียง สามสิบ ท่านแต่ก็มีมาถึงเกือบ สี่สิบ นะครับยังไงก็ตาม จุดเริ่มต้นวันนี้เรามีแค่นี้หวังว่ารอบต่อไปมากขึ้นนะครับ
เอ่อดิฉันอภิญญพรอยู่สุนทรนะคะเป็นตัวแทนในนามของมูลนิธิไทย เอ่อ คณะกรรมการของมูลนิธิไทยนะคะยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีส่วนเข้ามาร่วม ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะคะดังที่ท่านอุปทูตไกรระวีสิริกุลและคุณกมลลักษณ์เอ่อหรือน้อง nicky เนี่ยนะคะ เอ่อได้กล่าวถึงความสำคัญไว้โดย ไว้รวมไว้โดยรวมส่วน ได้กล่าวถึงความสำคัญโดยรวมไว้แล้วทั้งหมดนะคะ มูลนิธิไทย เห็นว่าโครงการนี้เป็นประโยชน์นะคะต่อ อย่างยิ่งต่อ ชาวไทยในเนเธอร์แลนด์นะคะ และเรายินดีที่จะมีส่วนร่วมโดยทั้งทางตรงและทางอ้อมนะคะ กับกิจกรรมต่างๆ เพื่อช่วยให้การพัฒนาศักยภาพ ของไทยคนไทยในเนเธอร์แลนด์มีเพิ่มมากขึ้นและเป็นรูปธรรมมากขึ้นนะคะ และเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งจากโครงการนี้และก็โครงการอื่นๆต่อไปนะคะ ที่อาจมีขึ้นในอนาคต และจะเชื่อมโยงถึงกันนะคะมูลนิธิไทยมูลนิธิไทยขอขอบคุณสถานเอกอัครราชทูต โดยเฉพาะท่านอุปทูตไกรระวีนะคะ แล้วก็ดรกมลลักษณ์และก็ดรอาร์ตนะคะ วิทยากรที่เชี่ยวชาญ ทั้งสองท่านสมาคมสยามนะคะและก็ทุกๆท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้
nicky นะคะในฐานะที่เป็นนักจิตวิทยานะคะแล้วก็นักฝึกอบรมของคนไทยนะคะที่อยู่ในยุโรป ไปฝึกอบรมมาในหลายๆประเทศในยุโรปนะคะก็มีความรู้สึกว่าอยากจะนำสิ่งดีๆกลับมาคืนให้กับคนไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์นะคะแล้วก็ จากประสบการณ์ที่ทำงานมานะคะมีคนไข้ส่วนมากก็จะเป็นแต่คนไทย และคนไข้แต่ละคนก็รู้สึกไม่สบายเป็นเครียดเป็นอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งตัว nicky ก็เลยคิดว่าเราขาดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ขาด การฝึกฝนตรงไหนหรือบุคลิกภาพตรงไหนที่เราควรจะมีการพัฒนาเกิดขึ้น nicky ก็เลยตัดสินใจแล้วก็คิดริเริ่มโครงการการพัฒนาศักยภาพของคนไทยในเนเธอร์แลนด์เกิดขึ้นมานะคะโดยที่โครงการนี้จะมีการฝึกอบรมทั้งหมดสามการฝึกอบรมด้วยกันการฝึกอบรมแรกนะคะเป็นการฝึกอบรมเกี่ยวกับการกล้าแสดงออกและการสื่อสารอันที่สองเป็นการฝึกอบรม การพัฒนาศักยภาพของคนไทยนะคะอันที่สามอันที่สามนะคะเป็นการฝึกอบรมในการสมัครงานนะคะ และโครงการนี้นะคะการฝึกอบรมนี้เริ่มต้นครั้งแรกในประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะหลังจากนั้นจะมีการขยายผลออกไปนะคะคนไทยที่อยู่ในเนเธอร์แลนด์จะนำ ศักยภาพของตัวเองออกมาใช้ในการดำรงชีวิตได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะการป่วยก็ลดลงปัญหาในครอบครัวก็ลดลงนะคะมีงานการทำที่ตัวเองอยากทำชอบทำตรงกับระดับการศึกษาของตัวเอง และมีความกล้ามากขึ้นนะคะมีความหวังเช่นนั้นค่ะแล้วก็นั่นคือแรงจูงใจที่สำคัญที่สุดในการทำครั้งนี้ค่ะ
ถ้าสมมติว่าถ้าเป็นประเทศไทยเรียนจิตวิทยามา
We doen het in het Nederlands.
โอเค
Omdat jullie hier wonen.
Ja. Ja.
En het heeft geen zin om dat naar het Engels te gaan. Uh, and you translate.
Yes, yes.
Maar ik spreek ook Thais.
ได้พูดภาษาไทยด้วยนะคะ
Een van de eerste woorden die ik hoorde was Pimem.
ภาษาภาษาไทยคำแรกที่คุณอาร์ตได้ยินคือคำว่าพี่แหม่ม
Pimem, Pimem. Wie is Pimem? Pimem.
เราก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะทำไมเราถึงมีการเรียกพี่กับน้องซึ่งมันแตกต่างกันมากกับกับวัฒนธรรมของเขาเขาเรียกว่า เพราะจุดนี้แหละเขาถึงจับจุดได้ว่าเพราะความแตกต่างตรงนี้เราจำเป็นที่จะต้องมาปรับความเข้าใจกันนะคะ
Prachtig dat respect. Mag je nooit wegdoen. Hoe lang je ook in Nederland blijft wonen, hoe je het ook gaat aanpakken, respect is een sleutelwoord waar je nooit aan mag tornen.
คำว่าคำว่าพี่กับคำว่าน้องเนี่ยจริงๆแล้วมันเอ่อเวลาที่เราใช้กันนะคะจะสื่อถึงความเคารพ ถึงความเคารพ คุณอาบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมากความเคารพซึ่งกันและกันนะคะแต่ว่า นั่นคือข้อดีแต่ข้อเสียมันก็มีก็คือมันเป็นหลุมพรางให้กับตัวเราเองเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียกคนคนหนึ่งว่าพี่เราก็จะรู้สึกว่าเราจะต้องฟังเขา โดยอัตโนมัตินะคะและเมื่อไหร่เราเรียกเขาว่าน้องเราก็มีความรู้สึกว่าเขาคงจะไม่รู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นในการใช้คำว่าพี่กับน้อง จะต้องเอ่อมี เขาเรียกว่ามีสติมีมีตระหนักถึงการใช้